ตอนนี้เล่นบทชั่วเยอะเลยเนี่ยช่วงนี้บทชั่วเข้าเข้ามาเยอะเลยอ่า
ตอนนี้อนัน
สนุกมาก
ถ้าบทดีๆคนดีติดต่อมาก็ยังรับอยู่ใช่ไหมคะ
คิดดูก่อน
อ๋อ
ชิงหลายรางวัลมากหลายหลายเวทีมากเลยปีนี้
อ่า อ่า ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อก็รู้สึก คือ เราไม่ได้แสดงเพื่อรางวัลอยู่แล้วแต่ว่าแน่นอนคือตอน คนเห็นค่าของ อ่า ตัวละครหรือการแสดงที่เรานำเสนอไปเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วมันก็รู้สึก อ่าพูดตรงๆมันก็รู้สึกมันก็รู้สึกหายเหนื่อยแหละมันก็มันก็มีมุมนั้นอยู่มันก็มีมุมที่แบบเออเขาเห็นนะความพยายามที่เราใส่เข้าไปในงานของเรา
ภูมิใจตัวเองไหม และได้ด้วยนาฏราช
ครับเสียดายมากไม่ได้อยู่ผมถ่ายหนังอยู่ที่กระบี่พอดี
มันไม่ได้อยู่
<laughs> แล้วก็
ตอนที่ทราบว่าอ่า
ไม่ คือจริงๆ รางวัลก็ดีแต่ว่า คือ ผมก็อยากให้แบบ ยังไงอะคือผมอยากให้ความศักดิ์สิทธิ์มันกลับมาตรงนี้ด้วยเพราะว่าผมรู้สึกมันหายไปอยู่พักหนึ่งอันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมามันแบบมีช่วงที่แบบคนไม่สนใจรางวัลพวกนี้ก็ปีนี้ผมรู้สึกว่าแบบ เออปีนี้มันมีอะไรผมไม่รู้มันผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการจัดการแต่ว่าผมรู้สึกว่าเออมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง แล้วก็แบบ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะคือเราเรารู้สึกว่าคนเริ่มให้ค่ากับตรงนี้มากขึ้นก็อยากให้มันไปเวนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะ
แสดงว่ารางวัลตัวนี้เราก็รู้สึกว่ามันทำให้บรรยากาศวงการบันเทิงมันกลับมาคึกคักหรือกลับมาดีขึ้นใช่ไหมคะ
ก็ก็ ไม่แน่ใจว่าแบบ คนมาเริ่มให้ค่ากับเนื้อหาที่มัน อาจจะ ต่างออกไปหรือมีคุณค่ามากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย เอาเอาพูดตรงๆ
ยังยังมีบทไหนที่แบบท้าทายหรือยากสำหรับพี่อนันดาอยู่ไหม
เรื่องต่อไปเลย
อ่าก็น่าจะมีอะไรยากแล้วหรือเปล่าระดับ
เอ
จะช่วยอีกไหมคะ
อ <laughs> ตอนนี้เล่นบทชั่วเยอะเลยเนี่ยช่วงนี้บทชั่วเข้าเข้ามาเยอะเลยอ่า
ตอนนี้อนันดาจะเล่นดีบ้างแบบจะต้องบทคนบทดิบๆตลอด
เออนั่นสิเฮ้ยแต่เรื่องนี้ไม่นะเรื่องนี้แบบอ่อนแอ เป็นผู้ชายอ่อนแอทำอะไรไม่เป็น <laughs> อืม ไม่แต่ข้อดีของไอ้พวกบทบทโหดๆเนี่ยคือ โดยเฉพาะตัวตัวผู้ร้ายเนี่ยโหผมชอบมากสนุกมากเลยไอ้ คือมันจะไม่มีข้อจำกัดของ ของเหรอไอ้กรอบของคำว่าพระเอกไง บางทีเราเราติดคำว่าพระเอกมันต้องหน้าตาแบบนี้มันต้องมีบุคลิกแบบนี้มันต้องทำตัวอย่างนี้ต้องพูดจาอย่างนี้
ต้องมีแบบนี้
พอแบบ พอผมไปเป็นตัวร้ายนี่คือแบบ อ๋อแบบ pressure ไม่ได้ pressure ไม่ได้อยู่ที่ผมใช่ไหมโอ้ผากคุยทำเหี้ยอะไรก็ฮะใครได้ไงอย่าแบบ <laughs> บทกูอะกูกูอยากจะเล่นอย่างเงี้ย สนุกมากสนุกมากแบบมีมีอะไรแบบค้างคาใจอะไรเงี้ยคือปล่อยออกมาให้มันแบบ
เป็นอิสระ
พ่นไฟแม่งให้ไหม้หมดทั้งกอง สนุกมาก
แล้วบทดีๆคนดีติดต่อมาก็ยังรับอยู่ใช่ไหมคะ
คิดดูก่อน
อ๋อ
บทคนดีคิดดูก่อน
บทคนดีของ
ช่วงนี้ช่วงนี้อาจจะไป
นะบทคนดีคิดดูก่อน
อาจจะไป way dark สักพักหนึ่ง